มีคนเขาเสนอความคิดว่าจริงๆเรื่องโควิด -19 เนี่ยมันมีมุมต่างในการคิดได้อย่างเช่นว่าจริงๆแล้วคนหรือโควิดเนี่ยเป็นเชื้อโรคบางคนเขาบอกว่าคนนี่แหละคือเชื้อโรคอาจารย์คิดกับเรื่องนี้ยังไงครับ
ผมพยายามคิดเรื่องนี้อยู่นานพอสมควร ผมว่าน่าคิดนะครับที่คนคิดว่าคนเนี่ย มันคงจะเหมือนเป็นเชื้อโรค และเผลอๆโควิดเนี่ยอาจจะเป็นยาในการฆ่าเชื้อโรคก็ได้
ครับ
ทำไมถึงคิดอย่างนี้
อืม
คือถ้าคุณดูโลกเราทั้งใบ เปรียบเสมือนร่างกายของคน ร่างกายนี้เมื่อมันเกิดสมดุลมันก็ไม่มีโรคเกิดขึ้น
ครับ ครับ
โลกเกิดขึ้นมาเป็นเวลาหลายล้านปี แต่คนที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้น เวลา น้อยกว่าโลกมากๆเลยถ้าคุณเทียบกับเวลาของโลกที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
คราวนี้คนที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยตอนนี้เราก็ยอมรับกันแล้วว่าเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่เกิดอุบัติขึ้นในโลก แต่สัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์ที่เย่อหยิ่งจองหอง ร้ายมากเลยมาอยู่กับโลก
อืม ครับ
ร้ายกับโลกมาก คุณรู้ไหมพยายามจะเอาชนะโลกมันท่าเดียวเลย เอาเปรียบหมดทุกวิถีทางจนกระทั่งสิ่งแวดล้อมแปรปรวนไปหมด
<chuckles> อืม
จนกระทั่งเกิดภาวะโลกร้อนจนกระทั่งเกิดน้ำท่วมและระยะนี้ก็จะเกิดทั้งน้ำท่วมมีทั้งพายุมีทั้งฝนมีทั้งแล้งสลับสับเปลี่ยนกันมากมาย
ครับ อืม
ดูแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าใจโลกถ้าเราเข้าใจตัวมนุษย์ดี ลองกลับกันใหม่ได้ไหม ตัวโลกเนี่ยเหมือนกับเป็นมนุษย์
อืม
และตัวมนุษย์เนี่ยเหมือนกับเป็นเชื้อโรคที่อยู่บนโลกหรือเชื้อโรคที่อยู่บนร่างกายมนุษย์
ครับ
และไอ้เชื้อโรคตัวนี้มันอวดดี มันไปทำลายโลกก็คือทำลายตัวมนุษย์ให้ตัวมนุษย์นั้น
อืม
ขาดความสมดุลแปรปรวนไปหมดเลย
อืม
ตกลงไอ้เชื้อโรคตัวนี้ถ้าเทียบกับสัตว์อื่นๆที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ เพราะเชื้อโรคตัวนี้ คือคนนี่แหละ
ครับ
มันอวดดีมันเอาชนะไปหมด จนกระทั่งตอนนี้
อืม
โลกหรือตัวร่างกายมนุษย์กำลังจะปราบเชื้อโรคตัวนี้โดย
ครับ
มีไอ้โควิด -19 หรือโควิด -19 ออกมา ซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วย
อืม
โควิด -19 นี่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับ มันเป็นสารพันธุกรรมบางอย่างที่ประกอบกันอยู่ในโปรตีนและห่อหุ้มด้วยไขมัน มันเคลื่อนไหวก็ไม่ได้หายใจก็ไม่ได้บินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
อืม อืม
แต่มันเข้าไปฝังอยู่ใน เซลล์ของร่างกายของคน และมันเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในปอดและมันไปแบ่งตัวไปสร้าง ประเภทเดียวกันกับตัวมันเองมากมายในปอด ตกลงเป็นไปได้ไหมว่าไอ้โควิด
อืม
-19 เนี่ยมันเปรียบเสมือนยาในการรักษาโรค เป็นยาที่เข้ามาขจัดโรคร้ายคือเชื้อโรคคือคน
อืม อืม
คนก็เลยกลายเป็นเหมือนเชื้อโรคอย่างหนึ่งซึ่ง
ครับ
ไอ้โควิด -19 นั้นเป็นยาที่ไล่ฆ่าเชื้อโรค คุณจะเห็นไหมครับว่าเวลายาที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเวลามันฆ่าเชื้อโรค
อืม
มันเจาะจง attack เจาะจงเป็นบางจุดบางแห่งก่อน ไม่ใช่เล่นงานเปิดไปหมด
อืม
ตรงไหนที่มันร้ายมากมันจัดการก่อนเลยเหมือนกองทัพที่มันฉลาดมาก
ครับ
คุณจะเห็นได้ว่าที่มันเจาะเล่นงานก่อนอู่ฮั่น ของจีน
ครับ
นิวยอร์กขณะนี้หนักมากเลย
อืมอืม
ตรงไหนที่ อวดดี ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ
อยู่กันหนาแน่นแล้วก็ฟุ่มเฟือยใช้กินใช้จ่ายทำอะไรต่อมีอะไรโดยที่ไม่คำนึงถึงธรรมชาติแล้วก็คิดว่าตัวเองจะเอาชนะธรรมชาติได้ทั้งหมด
ครับ
ในที่สุด ไอ้โควิด -19 มันโจมตีตรงนั้นก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นนครนิวยอร์กนครอู่ฮั่น
อืม
กรุงโรม และสเปนเนี่ยมันโดนก่อนเลยเยอะเลย แต่คุณสังเกตดูไหมว่า
ครับ
ไอ้บริเวณรอบนอกเนี่ย ที่ยังอยู่กับธรรมชาติ ดูจะปลอดภัยมากกว่าโดนกระทบแต่ว่าน้อยกว่า
อืม
และถ้า เบลกลับไปดูว่า มีรายงานข่าวว่าอู่ฮั่นท้องฟ้าใสขึ้นหลังจากที่ผู้คน
ครับ
ล้มตาย แล้วก็ ติดเชื้อโควิดก็คือถูกเหมือนยาทำลายเชื้อโรคคือตัวเมื่อคนเหมือนเชื้อโรค
ฮะ
ปรากฏว่าพอเชื้อโรคต้องซบเซาลงแอบซุกเงียบ ดินฟ้าอากาศดีขึ้นเยอะเลย
อืม
อิตาลีที่เวนิส
ครับ
ปลาโลมาที่ไม่เคยเห็นมานานสมัยก่อนเนี่ยนักวาดที่เวนิส ที่มีชื่อเสียงเวลาวาดก็จะมีปลาโลมา แต่ปัจจุบันนี้เราไม่เคยเห็นปลาโลมามานาน ตอนนี้ปลาโลมากลับมาใหม่ที่เวนิสน้ำใสขึ้น
อืม ฮะ
หลายๆประเทศก็เกิด อุบัติขึ้นคือสิ่งแวดล้อมกลับคืนมาได้เยอะแยะหมดแม้แต่ในประเทศไทย ก็จะเห็นได้ว่าเราพบ สัตว์ที่ปรากฏในภาคใต้ก็ดี หรือในต่างประเทศเต่ามันก็กลับขึ้นมาไข่ที่อินเดียหรือที่โน่นที่นี่
ครับ ฮะ
แสดงว่า เผลอๆถ้าคิดในมุมดีเนี่ยนะครับ โควิด -19 เนี่ยมันเป็นยาในการขจัดเชื้อโรคร้าย
อืม
ทำให้พวกเราเนี่ยคนเนี่ยที่เป็นเชื้อโรคที่เกาะอยู่บนร่างกาย
ครับ
คือโรคตัวโรคอันนี้เป็นเชื้อของโรค เกาะอยู่บนโลก ไปทำลายโลกจะต้องตระหนักแล้วว่า ขณะนี้พวกเราหนีหัวซุกหัวซุนหมดเลยเชื้อโรคตัวนี้คือคนเนี่ยนะครับ
อืม
วิ่งซุกเหมือนซุกอยู่ในบ้านซุกอยู่ในหลืบเหมือนเชื้อโรคที่มันแอบซุกในร่างกายของมนุษย์
ครับ
เพื่อกลัวไอ้โควิด -19 ถ้ามองในมุมนี้ได้เนี่ย
อืม
ผมว่าเราจะได้คิดอะไรเยอะเลยว่าต่อไป เราจะดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไร
ครับ
ที่จะสอดคล้อง ถ้าเราเป็น เหมือนกับ เราอยู่ในโลกเราจะต้องทำอย่างไรให้สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับดินน้ำลมไฟ ของโลก
ครับ
ผมเองไม่ได้คิดเองหรอกนะพอคุณถามผมเนี่ยผมก็นึกถึง รู้สึกว่าจะไปอ่านบทความที่ไหนเร็วๆแต่ว่าเขาไม่ได้ลงรายละเอียด เหมือนผมทีเดียวหรอกผมเองก็ไปคิดต่อ
ครับ
เบลเคยผ่านตาเจออยู่ไหมช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ครับ เป็นสกู๊ปจาก The Cloud นะครับเรื่องเชื้อโรคนะครับแต่เป็นโรคลอลิงนะครับเชื้อโรคคุยกับนักระบาดวิทยาโรคสัตว์ป่านะครับ อันนี้ตีพิมพ์ทางออนไลน์นะครับ31มีนาคมนะครับสัมภาษณ์นายสัตวแพทย์ไพศิลป์เล็กเจริญนะครับ ก็จะพูดถึงว่าจริงๆแล้วไวรัสคือมนุษย์ ส่วนโควิด -19 เนี่ยคือภูมิคุ้มกันของโลกนะครับ
อืม
เพราะว่าการใช้ชีวิตของคนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเมืองนี่แหละคือสาเหตุที่แท้จริงของโรคระบาดเพราะโรคระบาดจริงๆอ่ะมันมาจากสัตว์ซึ่ง สัตว์ส่วนจะมาสู่คนไปเกิดโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เพราะว่าพื้นที่เมืองแล้วก็การใช้ชีวิตของคนเนี่ยไปรุกป่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สัตว์ที่ปรับตัวได้สัตว์ป่าที่ปรับตัวเข้ากับเมืองได้เช่นเดียวกันเชื้อโรคที่อยู่กับสัตว์ป่าประเภทนั้นมันก็อยู่ได้เหมือนกันมันก็เลยมาใกล้ชิดมนุษย์มากขึ้นแล้วในที่สุดทำให้เกิดการกระโดดข้ามจากสัตว์ป่ามาสู่มนุษย์มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดโรคระบาดโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
ระบบที่ดีที่สุดนะปัจจุบันนี้ก็คือธรรมชาติกำลังทำงานเพราะมองว่าเชื้อโรคเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบนิเวศที่สุขภาพดีอันนี้อาจารย์ ที่ผมเห็นนะครับคร่าวๆที่สรุปจากคุณนายสัตวแพทย์ไพศิลป์เล็กเจริญครับ
คล้ายกัน คล้ายกันแนวคิดเหมือนกัน
อืม
คือมันเป็นการอุปมาอุปไมยก็ได้หรืออาจจะเป็นความจริงก็ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเราเรียนรู้จาก
อืม
มันเรียนรู้จากกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
ครับ
ผมว่าเราจะได้สติอะไรเยอะเลยแต่ว่ามันไม่ง่ายนะเบลนะที่จะให้คนในโลกนี้เนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะผู้ที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจ
ยอมรับได้
คนที่มีอำนาจเนี่ยยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังจะอยู่เหนือธรรมชาติจะเอาชนะธรรมชาติ เบลรู้ไหมว่าผมนึกถึงอะไรพอเกิดเหตุเนี่ยโควิด
<laughs> ครับ
ผมนึกถึงคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาส ผมเคยไปสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์พุทธทาส
อืม ท่านพุทธทาสสอนอะไรอาจารย์ครับ
อาจารย์พุทธทาสบอกว่าการที่ คนเขาสอนว่าการปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเหลวไหลคนที่พูดเนี่ยไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร การปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติตามธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาตินี้ ถือว่าเด็ดขาด มีกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่ต่อรองไม่ได้ กฎเกณฑ์ของธรรมชาตินั้นมันยิ่งใหญ่
อืม
เราต้องปฏิบัติหน้าที่คือปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ และรับผลจากการปฏิบัติหน้าที่คือรับผลจากการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
อืม ครับ
นั่นคือการปฏิบัติธรรม
อืม ครับ
ผมซึ้งอยู่ในใจตลอด และพอเกิดโควิด
อืม
-19 ขึ้นผมก็นึกทันทีเลยว่า แสดงว่าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม คือปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
ครับ
ผมบอกเบลแล้วใช่ไหมตอนต้นว่าโลกนี้ มันยิ่งใหญ่มากมนุษย์เนี่ย
อืม
ร่างกายของมนุษย์เนี่ยถูกธรรมชาติมันสร้างขึ้นเนี่ย
ครับ
มันมี organize มันภายในมันมี mechanism มันมีกลไกมีอะไรต่ออะไร
อืม
ซึ่ง เราสร้างไม่ได้หรอกมนุษย์ทำไม่ได้หรอกแต่เราอวดดีไง
ครับ
เราใช้จ่ายเราทำลายสิ่งแวดล้อมทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟทั้งทุกอย่าง
อืม ครับ
จนกระทั่งมันเกิดความแปรปรวน ถ้าอธิบายในแง่นี้
อืม ครับ
เรายังไงก็ตามเราก็เอาชนะกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไม่ได้มันก็หวนกลับมาเล่นงาน
อืม
อาจจะเล่นงานด้วย คลื่น สึนามิ
ครับ
อาจจะมาด้วยลมพายุฝนอาจจะมาด้วยความแล้งอาจจะมาด้วยความร้อนซึ่งบางฤดูกาลจะร้อนผิดปกติไม่เคยร้อนอย่างนี้หรือหนาวผิดปกตินั่นคืออาการ
ครับ
และเที่ยวนี้ล่ะโควิด
อืม
-19 นั่นนะครับ มันเลยกลายเป็นเชื้อโรคในการที่จะมาจัดการกับไอ้คนที่มัน คือมันเป็นยาที่จะมาจัดการกับเชื้อโรคอย่างพวกเรา
ครับ
ดังนั้นถ้าเรารู้ตรงนี้เนี่ยรู้ทันเนี่ย
ครับ
ผมว่าเราต้องปรับใหม่ ปรับชีวิตปรับวิธีคิดปรับการอยู่กับสิ่งแวดล้อมใหม่ทั้งหมด
ครับ
คือปฏิบัติตาม ธรรมะปฏิบัติธรรม
อืม
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆมนุษย์ที่เรามองว่ามนุษย์เหมือนศูนย์กลางของจักรวาลเนี่ยแต่ คือเราปฏิบัติเหมือนตัวเองเป็นศูนย์กลางต้องเปลี่ยนเอาโลกนั่นแหละ ต้องคำนึงถึงโลกคำนึงถึงธรรมชาติมากขึ้นแต่มองตรงนี้ยังไงอะ
คำนึงถึงธรรมชาติ ไม่ใช่โลกเท่านั้นถ้าคุณดูโลกเนี่ย
ฮะ
เป็นส่วนเล็กๆของจักรวาลของธรรมชาติ
จักรวาล อืม ครับ
เรายิ่งเล็ก โอ้โหโลกเนี่ยมันเราว่ามันใหญ่แล้วนะตัวเราเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับโลก เทียบกับจักรวาล
ครับ
และคุณจะไปมีปัญญาอะไรที่คุณจะไปอยู่เหนือและเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง จริงๆแล้วเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ
ครับ อืม
อย่าง
ครับ
พึ่งพาอาศัยอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนและก็ ดูแลธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอยู่ร่วมกันกับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติผมว่าน่าจะเป็นงั้นมากกว่า
ครับ อืม ครับ